คุณผู้ชมคะเห็นสวยๆรวยๆแบบนี้วันนี้เราจะพามาเปิดรายได้ของพี่อั้มพัชราภาไชยเชื้อซุปตาตัวแม่ที่ต้นสังกัดเนี่ยให้ต่อสัญญาต่อเรื่อยๆเลยค่ะบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวแม่ทำไม่ได้ขนาดนี้นะคะเชื่อเลยว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนค่ะสำหรับพี่อั้มพัชราภาไชยเชื้อนะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนๆได้เห็นกันสักเท่าไหร่ค่ะแต่กระแสความแรงแล้วก็ความนิยมของพี่อั้มเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ขาดหายไปอยู่ดีนะคะเป็นดาวค้างฟ้ามานานมากแถมไม่พอค่ะยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วยนะคะและต้องบอกเลยว่าพี่อั้มพัชราภาเองเนี่ยเป็นซุปตาเบอร์ต้นของประเทศแต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงง่ายดู friendly ดูแบบโอ้ยทุกคนชอบนะคะหลายๆคนมีเธอเป็นไอดอลเลยแล้วมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นสุนัขหมาแมวอย่างนี้นะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยยกให้เธอเป็นไอดอลในดวงใจหลายคนน้อยคนที่จะรู้นะคะว่าพี่อั้มเองเนี่ยก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกันเป็นคนไทยเนี่ยค่ะเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงชาวไทยนี่เลยค่ะแต่ล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าทางเพจมนุษย์ตุ๊ดค่ะออกมาเปิดสัญญาเปิดเป็นข้อสัญญาของช่อง 7 ที่ให้กับพี่อั้มพัชราภานะคะโดยข้อสัญญาเนี่ยคือเขาบอกว่าหน้าที่ของพี่อั้มเนี่ยจะต้องมีการขึ้นปกปฏิทินของช่องทุกปีไม่ต้องแสดงละครก็ได้ไม่ต้องมางานช่องก็ได้ไม่ว่าจะเป็นรายการสดรายการอัดงานทำบุญพี่อั้มมีสิทธิ์จะเลือกพระเอกด้วยตัวเองได้ด้วยรวมไปถึงเลือกค่ายที่จะแสดงเองด้วยและผู้จัดละครพี่อั้มก็เลือกได้อีก spoil เต็มที่ตามใจพี่อั้มทุกอย่างเลยแล้วแต่ที่พี่อั้มสะดวกใจแต่ห้ามเถอะห้ามพี่อั้มขอเลยอย่าไปออกรายการช่องอื่นทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ไอ้เงินจำนวนเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ารายได้ของพี่อั้ม20 ล้านบาทถือว่าเป็นการจ้างพี่อั้มให้อยู่ประดับช่อง 7 แบบสวยๆนะคะอันนี้เลยค่ะคือสาเหตุที่เรามักจะไม่เคยเห็นพี่อั้มไปออกช่องไหนเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยนางเอกอายุระดับนี้นะคะ45 ปีเนี่ยคือพี่อั้มไม่ได้ถอดสัญญาเลยตามนโยบายแต่ดาราอายุ35 ของช่องเนี่ยจะไม่มีการต่อสัญญางานนี้ค่ะเงินไม่รวมกับรายได้อื่นๆแล้วก็แต่ว่ารายได้อันนี้เป็นแค่รายได้ต่อปีเท่านั้นนะคะไม่รวมที่รีวิวนู่นนั่นนี่อีกเรียกได้ว่าราคานี้เหมาะสมกับเป็นซุปตาเบอร์หน้าของเมืองไทยแถวหน้าของเมืองไทยจริงๆค่ะโหรายได้ไม่ธรรมดาพูดแล้วก็ขนลุกจริงๆค่ะ